สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้เป็นเมนูน้ำสลัดครีมเลมอน แล้วก็น้ำสลัดครีมพริกไทยดำค่ะ น้ำสลัดครีมเลมอนนะคะ รสชาติก็จะโดดเด่นด้วยความหอมของเลมอนค่ะ มีความเปรี้ยวนำ ส่วนน้ำสลัดครีมพริกไทยดำค่ะ ก็จะมีรสชาติเผ็ดแล้วก็ฉุนสำหรับคนที่ทานเผ็ดได้ค่ะ เดี๋ยวตามมาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมของน้ำสลัดครีมเลมอนค่ะ ก็จะมีเลมอนค่ะ เลมอนเราก็จะใช้ทั้งน้ำแล้วก็ผิวเลมอนเลยนะคะ น้ำก็คือเราก็บีบเอาน้ำของเลมอนนะคะ ส่วนผิวก็เป็นผิวสีเหลืองๆตรงนี้ค่ะ ใช้ที่ขูดนะคะ ในการช่วยขูดก็คือตัวนี้ค่ะ นี่ ขูดแบบนี้ค่ะ ขูดขูดขูดแล้วก็จะได้ผิวแบบนี้ค่ะ ส่วนผสมต่อมาค่ะ ผงมัสตาร์ด เกลือ น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชู น้ำมันสลัด มายองเนส ไข่ไก่แดงสามฟองค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากใส่ไข่แดงลงไปในเครื่องปั่นเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ แล้วก็ปั่นไข่แดงกับน้ำตาลทรายก่อนค่ะ จากนั้นก็ใช้พายค่ะ ช่วยปาดส่วนผสมลงไปค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ ผงมัสตาร์ด น้ำเลมอน มายองเนส จากนั้นก็ปั่นส่วนผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ ใช้พายช่วยปาดส่วนผสมลงไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะหยอดน้ำมันสลัดค่ะ โดยการหยอดให้เป็นสายเล็กๆนะคะ น้ำสลัดเรามีปริมาณน้อยนะคะ เวลาที่ปั่นเนี่ยอาจจะกระเด็นได้ค่ะ ถ้าเราเปิดฝาบนนะคะ เพราะฉะนั้นมีตัวช่วยก็คือใช้กรวยเป็นตัวช่วยค่ะ เราจะเปิดฝาบนนะคะ แล้วก็ปั่นด้วย speed เบอร์สองเบอร์สามนะคะ ก็คือแรงกว่าตอนแรกนะคะ เวลาหยอดก็หยอดให้เป็นสายเล็กๆค่ะ พอหยอดเสร็จแล้วค่ะ ก็ใช้พายค่ะ ช่วยปาดส่วนผสมเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยจะเห็นว่าเป็นเนื้อครีมดีแล้วนะคะ จากนั้นก็ใส่ผิวเลมอนลงไปค่ะ ผิวเลมอนเราจะใส่ตอนท้ายนะคะ เพื่อไม่ให้เครื่องปั่นเนี่ยปั่นผิวเลมอนจนเละเกินไปนะคะ เดี๋ยวกลิ่นจะฉุนเกินไปค่ะ เราต้องการให้ปั่นแค่นิดหน่อยค่ะ ปั่นนิดหน่อยนะคะ ใช้เบอร์หนึ่งพอค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำสลัดครีมเลมอน เดี๋ยวเราไปจัดใส่ถ้วยกันค่ะ น้ำสลัดครีมเลมอนก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใส่กระปุกนะคะ ได้สามกระปุกแบบนี้เลยค่ะ ส่วนผสมของน้ำสลัดครีมพริกไทยดำค่ะ ก็จะมีพริกไทยดำเม็ดแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เอามาตำให้ละเอียดนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ พริกไทยดำเม็ดนะคะ เวลาที่ใช้ค่อยตำค่ะ ถ้าไม่ใช้ไม่ต้องตำเก็บไว้นะคะ ตำใหม่ๆจะให้ความหอมมากกว่าค่ะ ต่อมาค่ะ เกลือ ผงมัสตาร์ด มายองเนส น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย ไข่ไก่แดงสามฟองค่ะ น้ำมันสลัด ส่วนผสมมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ น้ำสลัดครีมพริกไทยดำค่ะ เริ่มจากการใส่ไข่แดงลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เกลือเล็กน้อยค่ะ ปิดฝาแล้วก็ปั่นไข่กับน้ำตาลทรายให้เข้ากันค่ะ ใช้พายช่วยปาดส่วนผสมให้ลงข้างล่างค่ะ จากนั้นใส่ผงมัสตาร์ดค่ะ น้ำส้มสายชู พริกไทยดำ มายองเนสค่ะ ปิดฝาแล้วปั่นให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ใช้พายค่ะ ช่วยปาดส่วนผสมอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็ปั่นส่วนผสมอีกรอบหนึ่งค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะหยอดน้ำมันสลัดนะคะ โดยการหยอดให้เป็นสายค่ะ ใส่เหมือนเดิมเลยค่ะ เปิดฝาด้านบนออก ใส่กรวยลงไปค่ะ แล้วก็เปิดสปีดที่เบอร์สองนะคะ แล้วก็หยอดน้ำมันลงไปเลย เปิดฝาค่ะ ใช้พายช่วยคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ ปิดฝาแล้วก็ปั่นอีกรอบนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำสลัดครีมพริกไทยดำค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่กระปุกกันค่ะ น้ำสลัดครีมพริกไทยดำก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นน้ำสลัดครีมเลมอนค่ะ อืม รสชาตินะคะ ออกเปรี้ยวหวานแล้วก็มีความสดชื่นค่ะ เพราะว่ามีผิวเลมอนด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ น้ำสลัดครีมพริกไทยดำค่ะ อืม มีความหอมแล้วก็เผ็ดของพริกไทยดำนะคะ เวลากินกับพวกสลัดหรือว่าพวกสเต็กน่าจะเข้ากันดีค่ะ กินแล้วไม่เลี่ยนค่ะ เป็นไงบ้างคะกับน้ำสลัดครีมเลมอน แล้วก็น้ำสลัดครีมพริกไทยดำถูกใจบ้างไหมคะ ใครชอบสูตรไหนก็ทำได้เลยค่ะ จะทำทานเองหรือว่าทำขายก็ได้ค่ะตามชอบเลย ถ้าทำขายนะคะ ก็ทดลองทำกินก่อน แบ่งเพื่อน แบ่งญาติก็ลองปรับรสชาติดูค่ะสำหรับคนที่ทำกินนะคะ ก็บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ ทั้งสดใหม่สะอาด เพราะว่าเราทำเองค่ะ ที่สำคัญอร่อยด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ